สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชมเราจะพาท่านผู้ชมมาสรุปในแนวทางเนาะ2ตัวบนแล้วก็3ตัวบน ประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567เนาะ ก็ จะเน้นไว้ตรงนี้ว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดู ชุดสรุปเนาะเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องสักนิดหนึ่ง คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนของทางช่องเนาะ สำหรับสูตร คิดคำนวณแล้วก็ตัวเลขต่างๆก็เป็นเพียง สูตร แล้วก็เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะไปทำเดี๋ยวมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นแนวทาง ชุดสรุปของงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะ ซึ่งเราให้เด่นไปที่3กับ7แล้วก็เน้นไปที่เลข3เนาะผลรางวัลออกที่0 6 3ก็เข้าไปที่ เลข3เนาะ เลข3ตรงนี้ที่เราให้เน้นกัน ก็เข้าไป ที่เลข3แล้วก็ ชุด2ตัวบนที่ชนก็จะมี คู่นี้ที่เข้าเนาะ จะเป็นชุด3663ส่วนหลักร้อยน่าจะหลุดเพราะว่าให้ที่เลข0แล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชม9009แอบติดมานิดนึงก็ลงไปที่ เลข2ตัวล่างเนาะ ถ้าซื้อในชุดนี้ของงวดที่แล้วก็ น่าจะ เข้าทั้งสองอย่าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดสรุป ไปพร้อมๆกัน อันที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ในสูตรนี้ท่านผู้ชมจะเป็นชุดที่เราได้ลงแนวทางให้กับทางช่องได้ดูกันแล้วเนาะก็จะเป็นสูตร หลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบน แต่ เราได้ปรับสูตรนี้เนาะตั้งแต่น่าจะเป็นตั้งแต่ของงวด ออก951เนาะ ที่ว่าทั้ง3สูตรนี้ให้เป็นได้ทั้ง หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ก็ ทำเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำทั้งหมด3สูตรนี้มาเทียบชน เมื่อเราเทียบชนแล้ว3สูตรนี้ได้เด่นที่เลข7ชนทั้งหมด3สูตรเลยที่เลข7ก็จะเป็น7 3สูตรส่วนตัวรองก็ได้0 5 8 4 0 5 8 4ซึ่งชน2สูตรเนาะ2สูตรใน3สูตร ก็ จะเขียนไว้ตรงนี้7 0 5 8 4แล้วก็จะให้เลขทั้งหมดนี้เป็นตัวหลัก นำมาประกบเลขทั้งหมดที่อยู่ใน3ช่องนี้ <coughs> ก็จะเป็น7ก่อน 7 6 7 7ในสูตรนี้ก็จะ ในชุดแนวทางนี้ก็จะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า เราจะต้องเอาตัวเลขหลายๆตัวเลขมาจับคู่กัน70มีแล้ว72 74แล้วก็77มีแล้ว74มีแล้ว71 78มีแล้ว75มีแล้วโอเค ก็จะครบในตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งเป็นหลักศูนย์ ตัวเลขข้างหลังก็เป็นเหมือนเดิม เราก็จะทำเหมือนเดิมท่านผู้ชม จับตัวเลขทั้งหมด แล้วก็จะไปเทียบชนในชุดอีกชุด5เซียนเนาะ ต่อไปก็จะเป็น5บางตัวอาจจะซ้ำกันเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้องนำไปตัดอยู่แล้ว อันนี้ต้องเป็น08แล้วก็8เนี่ยท่านผู้ชมกว่าจะได้เลขออกมาแต่ละตัวเนาะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ตัวสุดท้ายเลข4 46 47 40แต่ถ้าทำแล้ว เข้าก็ถือว่า คุ้มอยู่เนาะ44 41อ้าวโอเคเรียบร้อย สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม ได้ หลายตัว ได้เยอะมาก ต่อไปเราจะเอาชุด5เซียนท่านผู้ชม5เซียน นะ ก็ จะเขียนลงไว้นะตรงนี้แล้ว การปรับเปลี่ยนสูตรเนาะสำหรับชุด5เซียนก็จะมีปรับเปลี่ยนอยู่หลายสูตรอยู่ สูตรนี้ก็เปลี่ยนตั้งแต่งวดนี้ แล้วก็สูตรนี้เปลี่ยนตั้งแต่งวดนี้ แล้วก็สูตรนี้ ก็เปลี่ยน สูตรนี้ไม่น่าจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะ2สูตรนี้เพราะว่าหลุดเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนใหม่ สำหรับสูตร5เซียนท่านผู้ชมของทางช่องเราก็ได้ลงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่1 2 3 4 5 เทียบชนกันแล้วในสูตร5เซียนนี้เด่นที่เลข3แล้วก็เลข1ส่วนตัวรองก็จะเป็นเลข5สำหรับสูตรนี้ได้เพียง3ตัวเท่านั้นเนาะ ก็จะทำเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลย ก็จะเป็น1 3แล้วก็5แล้วก็มาจับประกบคู่ตัวเลขทั้งหมด5สูตรนี้เนาะ ตัวแรกก็จะเป็น1 1 1 1ชน1 3ชน1 5ชน18 1 3 1 2 1 1ชนโอเค ต่อไปก็จะเป็น3หลัก3 ต่อไปเป็นหลัก5เนาะที่เป็นตัวรอง โอเค สรุปได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม น่า เริ่มจะพูดผิดพูดถูกแล้ว สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมเราจะมาดูเลขเด่นแล้วก็เลขรองมาเทียบกันเนาะว่า เลขตัวไหนที่ชนกันเนาะ แล้วก็จะนำไปเป็นเลขเด่น ในสูตรนี้งวดนี้แนวทางนี้ท่านผู้ชมถ้าจะเด่นที่สุดก็ น่าจะเป็นเลข5ตัวรอง ชนกัน เป็นเลข5เพราะว่าชนกันแค่2ตัว เลข5ตัวอื่นมีไหม7ไม่มี1ก็ไม่มี3ก็ไม่มี ก็สำหรับในสูตร แนวทางงวดนี้ท่านผู้ชม เด่นที่สุดให้เป็นที่เลข5ตัวเดียวเนาะ5ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็จะเป็น เน้นไปที่เลข5ตัวเดียว ส่วนหลักไหนก็ ไม่แน่ใจก็สามารถ มาได้ทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วย ถ้าใคร ชอบเลขตัวเดียวก็ เลข5ต่อไป เราก็จะมาดูคู่ไหนที่มันชนกันเนาะ เริ่มตั้งแต่เอาชุดน้อยไปเทียบชุดเยอะก็จะเป็น1 1 1 1มีไหม1 1ไม่มี1 5 1 5คู่นี้1 5 1 3 1 3ไม่มี1 4 1 7 18 18ก็ชน 12ชนไหมไม่ชน 31 31ไม่ชน 35 35ชน 33 33ไม่มี 34 34มี 37 37มี 38 38ก็มี 32 32มีไหม ไม่มี 51 51ชน 55 55มี ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็น55ตอนนี้ 53ก็ชน5 34ชน 57 57มี 57 58 52โอเคสำหรับเลขชนท่านผู้ชม ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะคัดลงตรงนี้ให้ได้ดูอย่างสวยงาม ตอนนี้เน้นที่เลข5ท่านผู้ชมก็จะมี เดี๋ยวจะให้เลข5ขึ้นก่อนเนาะก็จะเป็น5 1 5 1 5 3 5 5 5 5 7 5 8 5 2เดี๋ยวนะเหมือนจะขาดคู่หนึ่ง54ท่านผู้ชม54ก็ชน ตรงนี้ ก็จะเป็น54คู่หนึ่ง ก็จะมี51 51 35 55 57 58 52แล้วก็54เนาะ ก็ถ้าเป็น เลขอื่น ก็จะได้14 17 18หลักหนึ่งเนาะก็จะมี14 17 18 34 37 38 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัว โอเคสำหรับ ในงวดนี้ท่านผู้ชม ชนกันแล้วได้ที่13ตัวเนาะ สำหรับงวดนี้ นะท่านผู้ชม เน้น เลขเด่นไปที่เลข5ตัวเดียวถ้าชอบก็แถวนี้เลย15 35 55 57 58 52 54ก็ให้กลับด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น ตัวอื่นก็จะเป็น14 17 18 34 37 38เน้นในงวดนี้ท่านผู้ชม เน้นให้ที่เลข54 57 58แล้วก็25ประมาณนี้1 2 3 4 4คู่ท่านผู้ชม เน้นไปที่คู่57 58 52 54ก็ เน้นไปที่เลข4คู่นี้ ถ้าเป็นเลขบนเลขร้อยหลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยตอนนี้ก็ ให้ไปที่เลข2ตัวนี้แล้วกัน เลข7กับเลข8ถ้าชุด3ตัวเน้นก็จะเป็น725 825 757 857 758 857มีแล้ว แล้วก็854 754โอเคสำหรับชุด3ตัวนี้ก็ น่าจะเน้นไปที่725 825ถ้าดูแล้วในงวดนี้ เลข5อันนี้เป็นการ ชอบส่วนตัวเนาะท่านผู้ชม เลข5น่าจะมาในแนวทาง หลัก10บน เนาะคิดว่าน่าจะมาหลักหน่วยบนพูดผิด ถ้ามาในหลักหน่วยบนก็จะเป็น75 85 25 45แล้วก็ อันนี้ก็ มีโอกาสมาได้เบิ้ล แล้วก็3515ประมาณนี้ถ้า5มาบนเนาะ ส่วนตัวรองในเลขเด่นท่านผู้ชมก็เดี๋ยวให้เป็นที่เลข2แล้วกันเนาะเพราะว่า อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวเนาะสำหรับเลข2แล้วก็เป็นการสันนิษฐานว่า เลข2น่าจะมา ที่ หลัก10บน เนาะก็ถ้าเข้ากับชุดสรุปชุด ชนก็จะเน้นที่คู่นี้คู่เดียว5225คู่นี้ โอเค สำหรับ ชุดสรุป2ตัวบน2ตัวล่างในแนวทางนี้ท่านผู้ชม ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยก็เพื่อ จัดทำเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางกันเนาะ แล้วก็ สุดท้ายนี้เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็เลยมา ใช้เวลานานพอสมควรสำหรับ ในการสรุปในชุดนี้ ก็ สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ